สวัสดีค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กันยานี้กลุ่มงานเภสัชกรรมมีเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเราเกษียณทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ เป็นข้าราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานเภสัชกรรม สอง ท่านนะคะ ก็จะเป็นพี่สมพรนะคะ แล้วก็พี่วดารัตน์นะคะ พี่ทั้งสองของเรานี่ทำงานรับราชการมาประมาณเกือบเป็น สี่สิบ ปีอะค่ะประมาณเกือบ สี่สิบ ปีนะคะ ทั้งสองท่านก็ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำงานเพื่อ กลุ่มงานเภสัชกรรม และก็เพื่อโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ มีจิตบริการนะคะ ทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ในสังกัดงานจ่ายยาผู้ป่วยนอกค่ะสำหรับพี่นางสมพรนะคะ ส่วนพี่วดารัตน์ก็อยู่ในสังกัด ห้องจ่ายยาผู้ป่วยในนะคะ จ่ายยาสำรองตึกนะคะ คิดว่าน้องๆในส่วนของ วอร์ดทั้งหลายคงจะรู้จักพี่เขาดีนะคะ เนื่องจากท่านทั้งสองทำงานมานานพอสมควรนะคะ ก็ได้ทำประโยชน์ให้กับทางราชการมากมายนะคะ ในช่วงสุดท้ายของ การรับราชการนะคะ ที่จะก้าวผ่านไปเป็นผู้เกษียณนะคะ แต่ก็อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยเกษียณไปอย่างมีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัว แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รักนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ มีสิ่งใดให้กลุ่มงานเภสัชกรรมหรือโรงพยาบาลสุรินทร์ช่วยเหลือท่าน โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพอย่าลืมแวะมาหาเรานะคะ สำหรับอีกสองท่านก็จะเป็น ลูกจ้างประจำนะคะ เป็นคุณคทาวุฒิชัยเดชสุขนิดนะคะ แล้วก็คุณยืนยงนวลแก้วนะคะ คุณคทาวุฒิชัยเดชนี้จะสังกัด งานผลิต นะคะ งานผลิตยาซึ่งก็จะ เราจะเห็นหลักๆคือจ่ายน้ำเกลือนะคะ จ่ายน้ำดื่มนะคะ ส่วนคุณยืนยงนวลแก้วพี่ยงของเรานะคะ ก็อยู่ในส่วนของห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกนะคะ ทั้งสองท่านก็ ทำงานในกลุ่มงานเภสัชกรรมมานานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะคะ ก็ ทำงานด้วยความขยันขันแข็งนะคะ ตั้งใจในหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ดีเยี่ยมนะคะ เป็นที่รักของน้องๆในกลุ่มงานนะคะ ช่วงที่พี่อยู่ก็ทุกคนรักนะคะ จากไปเราคิดถึงนะคะ ถ้า ในช่วงของกลับบ้านอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ได้ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ เมื่อป่วยหรือไม่สบายนะคะ อยากจะมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหรือก็แวะเวียนมาหาเราได้ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ